ถ่ายนี่ถ่ายป๊าป๊า
วันนี้มากินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้ว คุณแม่กำลังกินข้าวหลามอยู่
ไม่อร่อย
<laughs> วันนี้กุ๊กไม่ค่อยหล่อนะ คนละร้านกันกับวันนั้น น่ากินมาก
น่าหักกับใจ
ดูแฟรงค์สิ
ก็ปิด
กาเหว่าที่วางเพลง
ก็ปิด ตอนนี้เขาใช้ภาษาไทยได้
คนไม่ค่อยเผยภาษาไทย
<laughs> Sorry
สวัสดีภาษาญี่ปุ่นเขาฮ้องว่าจั่งใด
อืม
สวัสดีภาษาญี่ปุ่น
อาริกาโต
นี่ฮาวเหรอ
อืม
อืม อาริกาโต
โอริกาโตะแปลว่าขอบคุณ
เอา
โอไฮโอ
โอไฮโอมันคือเมือง
โอไฮโยโกไซมัส สวัสดีตอนเช้า
อันยอง อันยองฮาเซโย
นั่นมาเกาหลี
ฮันจานะ
คันจนา
มองมุมตรงบ้าง
เต้าหู้ก็
โอเค